พบกับมนุษย์ตะขาบนะฮะ น้องโดนแซงคิวไปหลายรอบนะครับ กับ Xtep สองหกศูนย์ X นะฮะ สั้นๆ ง่ายๆ ชื่อ จำง่ายได้ใจความนะครับ สวมใส่ ผมใส่ตรงไซส์นะฮะ รองเท้า ใส่สบายนะครับ แต่มีความรู้สึกว่ามันเหมือนมันเล็กกว่า One Piece นะมันกระชับมากกว่า One Piece นะเอ่อ upper ดีนะครับ เบาระบาย รองเท้าเบามากๆนะสองร้อยสามสิบแปด กรัม นะกับรองเท้าซ้อม บางท่านอาจจะคิดว่า รองเท้าซ้อมราคาค่อนข้างสูง คือเราไปติดกับณตอนนี้เราติดกับ super shoe ราคาที่ไม่ถึง สามพัน บาทนะ ก็ต้องบอกกันก่อนว่ามันก็เป็น อะไรดี เป็นแล้วแต่ยี่ห้อนะฮะ แล้วแต่กลยุทธ์ของเขานะครับ Xtep ไม่เล่นกลยุทธ์เรื่องราคานะฮะ มากมายนักนะครับ เพราะเขาเชื่อมั่นว่าสินค้าเขา ได้คุณภาพที่โอเคนะ มาที่การสวมใส่ใส่ตรงไซส์นะครับที่ อี ยู นะผมใส่แล้ววันก่อนที่ถ่ายรูปเนี่ยไม่ได้ใส่ถุงเท้านะมันก็จะเหลือประมาณแค่นี้ ถ้าใส่ถุงเท้าผมลองกดแล้วคือเหลือค่อนข้างพอดีมากนะ ไม่แนะนำให้ลดไซส์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเท้าท่านกว้างเนี่ยเผลอๆอาจจะต้อง เพิ่มซะด้วยซ้ำนะฮะถ้าเป็นไซส์ สอง อี กว่ากว่า สาม อี เนี่ย ไม่น่าจะใส่ได้นะครับ น่าจะเพิ่มเป็นจุดห้าซะด้วยซ้ำ ใส่สบายล็อกดีนะครับ ตรงนี้ลองวิ่งแล้วไม่มีอาการถูไถกับ เอ็นร้อยหวายนะฮะอันนี้ผมลองวิธีมัด runner loop อีกแบบหนึ่ง นะครับ ไม่ ทำเป็นห่วงนะลองสังเกตดูคือ ร้อยเข้าอันนี้ทางทางด้านนอกนะ แล้วก็ แบบนี้นะแล้วก็โผล่มาอย่างนี้ แล้วก็ดึง มันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ดึงยากกว่าเล็กน้อยแต่เปลืองเชือกน้อยนะ อันนี้ก็เป็นวิธีมัด runner loop อีกแบบหนึ่งนะ เคยเห็นมีพี่ท่านหนึ่งส่งมาให้รู้สึกจะเป็น นักวิ่งเคนยาหรือนักวิ่งเอธิโอเปียท่านหนึ่งนะ มัดแบบนี้ ก็ก็จะประหยัดเชือกสำหรับ ท่านที่อยากมัด runner loop แต่ เชือกยาวไม่พอ นะระบายอากาศดีเดินคล่องสะดวกนะครับ ในการ เดินตอนแรกไม่มีปัญหาอะไรนะ รองเท้าค่อนข้างนุ่มนะคู่นี้จริงๆก็นุ่ม อันนี้เป็น One Piece นะ One Piece นี่เป็นรองเท้าที่ผมเกรงๆหน่อยๆ เดินแล้วรู้สึกนุ่มนะครับ แต่เวลาวิ่ง รองเท้าต่างกันพอสมควรนะฮะระหว่าง One Piece กับเจ้า อันนี้สั้นกว่าจริงๆด้วยนะฮะคู่นี้สั้นกว่า One Piece นะ การเดินคู่นี้สบายนะครับรองเท้ามันเบายกง่ายแล้วก็ นุ่มนวลดีพอสมควรนะแต่คู่นี้ผมเดินไม่มีปัญหาอะไรแต่พอวิ่งเริ่มวิ่งเนี่ยผมไม่ชอบ นะ อารมณ์ที่เท้าเนี่ยไปเจอ กับ แผ่นนะเพราะว่ารองเท้าสองคู่นี้ใช้วิธี เรียกว่าอะไรวิธีใส่แผ่น ต่างกับรองเท้าแผ่นทั่วไปนะรองเท้าแผ่นทั่วไปเนี่ยแบ่งโฟมเป็นสองชั้นแล้วก็เอาแผ่นแทรกไว้ตรงกลางแต่รองเท้าสองคู่นี้ ทำโฟมมาเป็นชิ้นเดียวเอาแผ่นวางไว้ด้านบนนะแล้วก็มี วัสดุอะไร แปะอยู่ข้างบนนิดหน่อยแล้วก็ตามด้วยเอาอินโซล แปะทับไปเลยนะใส่ทับไปเลย มันเป็นความสะดวกของผู้ผลิตด้วยในอย่างหนึ่งนะครับเป็นการที่ผลิตแล้วง่ายกว่านะแล้วก็มีความทนทานน่าจะมีความทนทานมากกว่าสองคือจริงๆน้ำหนักก็จะเบาลงนะครับเพราะว่าไม่มีต้องใช้กาว ผ่าตรงทาตรงกลางนะครับก็จะน้ำหนักรองเท้าก็จะเบาลง แต่คู่นี้ผมวิ่งไปสองรอบนะฮะก็ยังมีอาการเท้ากดไปแล้วเจอแผ่นนะครับบางท่านก็บอกว่าไม่เจอบางท่านก็เจอนะหรือบางท่านก็จะบอกว่ารองเท้าคู่นี้แน่นสำหรับผมแล้ว One Piece เป็นรองเท้า Daily Trainer นะที่ให้อารมณ์ แบบรองเท้า Daily สมัยเก่าทั่วไปก็คือแน่นๆไหลๆนะครับ มีความแน่นมีความไหลวิ่งไปได้เรื่อยๆสบายนะฮะคือถ้าเป็นคนยุคเก่าอาจจะชอบ คนยุคใหม่ที่ติดความนุ่มเด้งนะครับมันไม่ใช่ทางนะผมบอกอีกรอบหนึ่ง กับ One Piece เนี่ยไม่ใช่รองเท้าที่นุ่มเด้งนะฮะมันนุ่มแน่นแล้วก็ดิดดีดนิดๆนะฮะไหลๆดีดดีดดีดหน่อยๆดีดเนี่ยมีอารมณ์น้อยมากแต่ผมเจอ เหยียบไปเจอแผ่นบ่อยๆผมก็ค่อนข้างจะไม่ชอบความรู้สึกไม่ละมุนเท้านะก็เป็นคนเรื่องมากนิดนึงนะเหมือนจะเรื่องไม่เรื่องมากแต่ก็เรื่องมากนะครับกับรองเท้าหลายๆคู่ คู่นี้เดิน ไม่รู้สึกแต่พอวิ่งในกิโลแรกรู้สึกชัดเจนนะฮะว่า เพราะว่าผมตั้ง อคติไว้อยู่แล้วพูดกันตรงๆเลยว่าผมตั้งอคติไว้กับคู่นี้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเจอแผ่นแบบเจ้า One Piece นี่แน่นอนเจอจริงๆนะครับหนึ่งกิโลผ่านไปก็ยังเจอนะฮะอ่ะสองกิโลผ่านไปก็ยังเจอแต่มันเริ่มเบาลงนะ ขึ้นกิโลที่สามเหมือนโดนปิดสวิตช์นะมันก็หายไปนะครับอาการที่แผ่นเท้าสัมผัสแผ่นนะมันรู้สึก เบาลงไปเยอะคือมีความแน่นนะครับไม่ละมุนเท้าเท่าพวก รองเท้าสองชั้นแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นรองเท้าสองชั้นทั่วไปตัวท็อปของเขา นะแต่อันนี้ ไม่ละมุนเท้าเท่า แต่ก็ไม่กระด้างเท้าแบบนี้ ไม่รู้สึกว่าเท้าเจอของแข็งแล้วนะครับ มันกลายเป็นแบบว่าเป็นความแน่นเฉยๆนะฮะแล้วมีการยุบได้รวดเร็วนะฮะก็ รองรับดีหน้าเท้ามีความมั่นคงสูงนะครับ ส้นเท้าก็มีความมั่นคง แต่ต้องบอกอีกนิดนึงว่ารองเท้าคู่นี้ก็ยังเป็นรองเท้า ที่เขาออกแบบมาให้เอียงในเล็กๆนะฮะไม่ได้เป็นรองเท้าล้มนะครับ แต่เอียงในเล็กน้อยนะฮะในการวางเท้าเท้าจะเอียงในในเล็ก นิดหนึ่งแล้วก็หยุดทันทีนะฮะไม่ได้ยวบ อย่างที่บอกกัน เสมอเสมอ นะก็ พออาการหายไปก็เริ่มดีใจนะฮะก็วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งเบาๆเคาะเคาะไปไม่ได้กระทืบเลยนะครับ กับคู่นี้ ไหล นุ่มพอสมควรนะฮะมีความเด้งชัดเจนนะครับ อันนี้ต้องยอมรับว่าเด้งแล้วนะฮะไม่เหมือนคู่นี้นะฮะคู่นี้ไม่เด้งนะฮะไม่มีความรู้สึกว่ามันเด้งเท่าไหร่เลย ก็แปลกดีนะครับ ทั้งๆที่เวลาเดินเวลากดเนี่ย โฟมมันก็ดูจะเด้งดีนะฮะแต่ว่ามันไม่เด้งนะฮะแต่อันเนี้ยเด้งจริงๆนะครับมีความเด้งส่ง transition เท้าได้ไวนะครับ ไม่กระด้าง แล้วก็มีแรงดีดเบาๆนะฮะดีดส่งเบาๆ ส่งเท้าขึ้นติดเท้าดีมากด้วย ทั้งเป็นแผ่นคาร์บอนหนึ่งแล้วนะฮะก็คือแผ่นเขาเนี่ยเป็นแผ่น ตรงนี้คือเพิ่มเพิ่มแรงสปริงในการกดแล้วก็กดง่ายนะครับ กดง่ายมันก็จะคืนแรงง่ายนะฮะเพราะว่าแผ่นไม่ได้เป็นแผ่น เต็มเขาเจาะรูตรงกลางไว้นะครับ ยกง่ายทั้งด้วยแผ่นและ น้ำหนักรองเท้านะน้ำหนักรองเท้า สองร้อยสามสิบแปด กรัม กับรองเท้าแบบนี้ถือว่าเบา มากๆนะครับ เทียบกันแล้วคือ หนักต่างกันมากมาย คู่นี้หนักไซส์ สี่สิบห้า เท่ากันเนี่ย คู่นี้หนัก สองร้อยแปดสิบ นะครับ ในขณะที่อันนี้หนักแค่ สองร้อยสามสิบแปด สองร้อยสามสิบแปด ถ้านึกไม่ออกว่าเบาเท่าอะไร เบาเท่า Adios Pro สาม นะฮะ และที่สำคัญคือรองเท้าคู่นี้ด้านล่างเบามากนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าโฟมเป็นโฟมที่มีความหนาแน่นน้อยแบบ รุ่นท็อปหรือเปล่า แต่เท่าที่จับเนี่ยผมว่ามันใกล้เคียงมากนะ มันโปร่งเบามากๆ แล้วก็น้ำหนักเขาขึ้นมาอยู่ด้านบนเกือบหมดนะครับ ทั้ง upper แล้วก็แผ่นอะไรอย่างเงี้ย มันถ่วงล่างน้อยมากนะ เป็นรองเท้าที่ วิ่งได้สบายเลยทีเดียว เคาะง่ายนะครับ มีความนิ่ง อยากเร่งก็เร่งได้ รวดเร็วทันใจนะฮะ การเร่งถามว่ามัน สู้กับ พวกอย่างนี้ได้ไหม คืออันนี้เป็นแผ่นที่แข็งกว่าดีดกว่าเบากว่านะครับ ชัดเจนนะ การเคลือบก็ต่างกันด้วยนะฮะ ถ้าลองสังเกตดูดีๆนะ อันนี้จะเงาแวบหนานะ เคลือบเรซินมาหนา อันนี้จะเคลือบมาบางนิดนึงนะครับ ด้านๆหน่อย ไม่ได้เน้นความสวยงามมาก เพราะว่าเป็นรองเท้ารุ่นต่ำกว่า นะ เออ ก็มีความดีดพอสมควรนะครับ อาจจะไม่โป้งป้างเท่าคู่นี้นะแต่ไม่ได้แย่เลย เทียบกับ super shoe บางคู่ผมพูดกันตรงๆเลยว่าผมไม่อยาก เออเน้นลงไปนะฮะว่าเป็นยี่ห้ออะไรแต่มี super shoe หลายคู่ที่วิ่งแล้วห่วยกว่าคู่นี้นะครับ นี่พูดกันตรงๆเลย อย่างน้อยๆสุด super shoe ที่ผมมองไปแล้วผมเห็นเนี่ย มีสองคู่แล้วนะฮะแล้วก็รองเท้าซ้อมอีกคู่หนึ่ง ซึ่งสู้ไอ้นี่ไม่ได้เลยแม้แต่น้อยนะฮะสู้เจ้านี่ไม่ได้เลย รองเท้า super shoe บางคู่ความเด้งกับความดีดของแผ่นน้อยกว่าคู่นี้ด้วยนะฮะมีอ้าวเจออีกคู่หนึ่งสองสามคู่นะฮะ เจอหลายคู่เลยทีเดียวที่บอกว่าสู้นี้ไม่ได้ อันนี้ขอละไว้นะครับ อยากทราบก็ ลองทายกันมาดู เดี๋ยวจะบอกทีหลังละกันนะ ความเด้งโฟมดี ความมั่นคงดี ความเบาดี มีอะไรอีกไหม การล็อกเท้าดีมากๆนะ รองเท้าไม่ เท้าไม่ขยับเลื่อนไหลไม่หลุดออกนอก midsole นะครับ อยู่ กับร่องกับรอยทั้งหมดนะฮะทั้งๆทที่รองเท้าไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ไม่ได้มีการเย็บลิ้นตรงกลางเป็นผ้าแถบผ้าลงไปแบบนี้ก็ไม่มีด้วยนะฮะ แต่ ล็อกได้ดีมากนะครับ ไม่ ไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้น ไม่รู้สึกเจ็บนะฮะ ข้อที่ผมสังเกตนิดนึง ถ้าเทียบกับ One Piece ข้อที่สู้ One Piece ไม่ได้เนี่ยรองเท้าคู่นี้กระชับกว่า One Piece หน้าเท้าก็กระชับกว่านะครับ มีความกระชับมากกว่ารองเท้าสั้นกว่านิดๆด้วยนะ ความใส่สบาย มันจะสู้ One Piece ไม่ได้ One Piece เนี่ยใส่แล้วค่อนข้างเหมือนรองเท้า daily ทั่วไปมากกว่า อันนี้ติดอารมณ์รองเท้าแข่งมากๆนะฮะมันกระชับไม่ถึงกับอึดอัดนะครับ แต่มันกระชับเลย แล้วก็ยกง่ายทำไอ้การความกระชับเนี่ยทำให้ยกง่ายมากๆนะยกเท้ายกรองเท้าขึ้นมาได้ง่าย เร่งดีอะไรดี วางเท้าง่ายนะวางเท้าก็คืออย่างที่บอกว่า เขาทำมาให้เอียงในนิด แต่มันก็หยุดเลยนะครับ การ transition ส่งแรงส่งไปได้รวดเร็วนะฮะเพราะว่าช่วงกลางเขา ถ้าสังเกตคือเนี่ยถ้ารองเท้าที่ช่วงกลาง แผ่นไม่อ่อนมากเนี่ยมันจะส่งแรงเร็วขึ้นอีกนะครับเพราะว่าเหมือนเป็นคานพอลงผมลงส้นปุ๊บมันเป็นคานกดไปด้านหน้าทันที แล้วก็ แต่เป็นรองเท้าที่ยกส้นไม่รุนแรงมากนะคือแต่ด้วยความเบาของเขา นะมันก็เลยได้เปรียบนะไม่ได้กดแล้วแบบโหท้ายขึ้นมา แบบ เร็วๆมากๆนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ขึ้นเลยนะครับคืองัดส้นได้พอสมควร ก็เป็นความนิ่มนวลนะก็ ถ้าจริงๆแล้วถามมันถือว่ากลายเป็นข้อดีนะครับเพราะว่า ความที่มันไม่โหดร้ายมากในทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันควบคุมง่ายนะครับแล้วเวลาวิ่งซ้อมกันจริงๆเนี่ย เพจมันจะนิ่งนะครับผมลองวิ่งเนี่ยเพจนิ่งมากนะครับรองเท้าไม่เร่งเกินไปนะฮะแต่ก็ไม่ได้อืดอาดยืดยาดจน ไม่สนุกหรือว่าไม่ช่วยเหลืออะไรเลยนะครับมีการช่วยเหลือที่ดี นะครับการดีดการเด้งดีทุกอย่างนะฮะณตอนนี้ยังไม่มีโปรโมชั่นที่แน่นอนนะครับโปรมันหมดไปแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามีโปรแล้วจะรีบมาแจ้งคาดว่าน่าจะเป็น วันพรุ่งนี้นะฮะแต่วันนี้ก็ยังไม่ได้แจ้งกันมากับ Xtep สองหกศูนย์ เอ็กซ์ นะฮะถือว่าพอใจมากอ้ออีกอย่างหนึ่งลืมบอก เอาโซนะของรองเท้าจีนเนี่ยมันจะเป็น ยางที่ดู บางท่านบอกว่าดูกระจอกงอกง่อยนะครับมันเป็นใสๆบางๆเนี่ยมันจะทนไหมคู่นี้เขาฟันธงมาที่ สองพัน กิโลนะฮะลองวิ่งให้ถึงดูแล้วเอามาโชว์กันอีกทีแต่ว่า ในรองเท้า ที่ผมมีเนี่ยรองเท้าจีนเนี่ยไม่เคยมีคู่ไหนสึก จนเห็นชัดเลยนะครับมันแทบจะไม่มีรอยนะฮะท่านต้องลองเปิดใจใช้ดูนะครับกับเอาโซแบบนี้ มันเจ๋งกว่าเอาโซแบบ หนาๆทึบๆนะฮะแล้วก็ดูเป็นยางที่ ดูทนทานแข็งแรงมากกว่าคู่นี้ฮะก็ต้องลองดูขอบคุณที่ติดตามนะครับ กำลังใจทุกกำลังใจเป็นแรงใจที่ดีในการทำคลิปนะฮะก็ขอบคุณในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับทั้ง YouTube Facebook Threads X Instagram หรือ TikTok นะฮะขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ